รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ซึ่งปีนี้นะครับคุณครูสุภลักษณ์นะครับ รับคนเดียวเลยนะครับเหมาสองห้องนะครับ นักเรียนนะครับสองสองห้องนะครับอนุบาลสองอนุบาลสามนะครับคุณครูสุภลักษณ์นะครับ ซึ่งคุณครู มยุรีเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับยังยังไม่มีคุณครู มามาแทนนะครับ ก็เลยให้คุณครูสุภลักษณ์นะครับรับผิดชอบนะครับทั้งสองห้องนะครับ ตอนนี้นะครับท่าน ผู้ปกครองนะครับคีเตอร์ <laughs> แล้วก็ช่างภาพนะครับตั้งกล้องไว้เลยนะครับตอนนี้อนุบาลนะครับพร้อมที่จะแสดงแล้วนะครับตอนนี้คุณครูประจำชั้นนะครับกำลังเตรียมความพร้อมนะครับ เรามาดูครับมีทั้งชุดทหาร นะครับ อ๋อได้ครับผม
อ่า ก็เรียนเชิญ คุณแม่นะคะ มอบเงิน จากจากโครงการอะไรคะ กองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลปทุมวาปีหรือว่า ชื่อเล่นก็คือกองทุนสามขานะคะอ่าเรียนคะปรบมือค่ะ นี่เป็นทุนสนับสนุนการศึกษาเป็นทุนเข้ากองทุนวันเด็กของเรานะคะ พร้อมแล้ว นักเรียนคะพร้อมที่จะรับชมการแสดงของอนุบาลหรือยังเอ่ย ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
รู้สึกว่า
ได้กำลังใจมาแล้ว
รู้สึกว่าท่านผู้ปกครองจะพร้อมมากนะครับ <laughs> นะครับ
ค่ะ
ต้อง บันทึกภาพไว้นะครับบันทึกไฟล์วิดีโอไว้นะครับเพื่อที่จะให้ลูกๆเราดูนะครับตอนตอนโตขึ้นมานะครับเด็กๆจะน่ารักขนาดไหนนะครับเรามาชมนะครับตอนนี้ เครื่องเสียงนะครับ แล้วนะครับ ยังมีอีกใช่ไหมครับ ยังมีอีกหนึ่งชุดการแสดงครับคุณครูอะไรครับ นี่คือแผ่นดินไทย นี
สุดยอดมากๆนะคะ
่
เราเห็นแล้วนะคะเอวดีมากเลยมาแล้วท่านแม่มาแล้ว
นี่คือแผ่นดินไทยครับ
โอ้โหทหารน้อยหนุ่มน้อยของเรานะคะมาแล้วนะคะ อืมเอาเต็มที่เลยนะคะ เอาจนกางเกงหมดเลยนะ อ่า ขยับนิดนึงค่ะ ต่อไปจะเป็นนายทหาร มาแล้วนะคะ หวังว่าคงไม่ใช่ คู่จิ้นของน้องหมีนะคะ ใครติดตามข่าวไหมคะ แถวตรง ใกล้กันหรือเปล่านะตะวันกับอ่า มิวสิกใกล้กันไหมลูกขยับนิดนึงได้ไหมคะ ตะวันขยับขวานิดนึงได้ไหมอ้าวคิวหาวแล้ว
ตอนนี้กำลังจัดนะครับ
อีคิวหันหน้ามา นายร้อยหนุ่มของเรานะคะทหารอากาศก็มานะคะดูบอลค่ะ พร้อมนะคะ
นี่โอ้โห
เมียมาทอกัน
นี่
วางไว้นะคะสะบัดหน้าด้วยนะคะ
พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือครับการแสดงของอนุบาลนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับนี่คือแผ่นดินไทยนะครับ
โอ้ย โอ้ยยังไม่พอค่ะ มันสามารถเข้าเยอะ มองไว้ค่ะมองไว้
มองไว้ครับมองไว้ครับ
ยังไม่ไปนะคะ
มอง
ยิงค่ะ
สุดยอดยิงครับ
ปัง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 
ทหารน้อยครับนี่คือนี่คือแผ่นดินไทยนะครับ เราไม่ยอมให้ใครไปง่ายๆใช่ไหมครับ
สุดยอดมากค่ะไม่ยอมนะคะนี่คือแผ่นดินไทยสมกับคำว่ารักชาติไทยใส่ใจโลกนะคะ ก็ ทำไมค่ะเราต้องขอบคุณแบบใหม่พัชรีนะคะเก็บคืนสักเล็กน้อยค่ะ เก็บคืนก่อนเออ อ่ะพนมมือ คิวคิวพนมมือก่อนขอบคุณขอบคุณค่ะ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 
ให้ลูก
การในสุดยอดนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อนรงค์ศรีทองชัยนะคะมอบรางวัลสำหรับชุดการแสดงของนักเรียนอนุบาลนะคะสองและอนุบาลสามนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ เรียนรู้ไหมเรียน เรียกรอยยิ้มจากผู้ปกครองได้มากที่สุดเลยนะคะถ้าเป็น โทก็คือหนึ่งพันเลยนะคะ ปหนึ่งอยู่ไหนดูไว้นะคะห้ามเหยาะเหยาะแย่ๆนะคะปหนึ่ง อยู่ตรงกลางนะคะ
ตัวแทนครับตัวแทนตัวแทน
ตัวแทนตะวันกับกัดเบลก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยว
โอเคนะครับ มองกล้องนะครับ
บางบาง บางมิวสิกไหมคะ โอ้ยิ้มหวานมากเลยนะคะแสดงว่ายังไม่เหนื่อยเลยนะคะ ยังไม่เหนื่อยเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวค่อยรับทีหลังนะคะตอนนี้เราเอารางวัลไว้ก่อนนะคะ อ่าขออนุญาตเก็บภาพนะคะ กับ
มองกล้องนะครับแล้วก็ยิ้มนะครับ
คุณครูประจำชั้นนะคะ อ่าเรียนยิ้มอ่าทหารขอทหารอึ๊บ วันจะย่อฮึบ ฮึบ
วันเอาปืนยิงสมอง <laughs> กี่สมองเลย
ทหารบางคนก็ง่วงแล้วนะคะ
อ่า
อ่ายังไม่พร้อม
เออ
ยังไม่พร้อมรบเลยนะคะทหารบางคน
ทหารเนี่ยมันยิ่ง
อ่าคุณนายนายทหารก็ยังไม่พร้อมก็มีนะคะ อ่า ลงได้เลยค่ะ ต่อไปเลยใช่ไหมคะเป็นการแสดงของ เป็นการมอบเกียรติบัตร วันเด็กแห่งชาตินะคะ อืม ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการมอบเกียรติบัตรสำหรับ นักเรียนนะคะที่คุณครูซุ่มดูพฤติกรรมมาโดยตลอดนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นในด้านการ ขยันหมั่นเพียรช่วยเหลืองานโรงเรียนมีจิตอาสาและก็มี กิริยามารยาทที่งดงามนะคะเราให้ชื่อรางวัลนี้ว่าคนดีศรีอภัยนะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สำหรับรายการนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเนตรนภาธุรารัตน์นะคะเป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ เตรียมเตรียมนักเรียนไว้เลยได้ไหมคะคุณครูชมพู่ อ่าณัฐรดาธรรมไทยทิพย์ ปุญญวี วันจิรพัฒน์ ขออนุญาตเตรียมนักเรียนด้วยนะคะ
การแสดง
กฤชพันธ์กฤชพรวรรณกุลแพรวาจองละหง
ชัดก็ พร
ชวลิตดวงล่าฐานพัฒน์รัตนชัย
บริษัท สี่เรื่องที่ตอน
เนตรนภาจองระหงเจษฎาพรพลถนอมนะคะ อันนี้คือ
อะไรครับ
รางวัลสำหรับ คนดีศรีอภัยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงณัฐรดาธรรมไทยทิพย์นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองค่ะ ได้รับรางวัลเป็นเกียรติบัตร นะคะ คนดีศรีอภัยแล้วก็กิฟต์เซตหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปเป็นเด็กหญิงปุญญวีบัญจิรพัฒน์ชั้นอนุบาลปีที่สามนะคะ
ซึ่งตรงนี้นะครับทางโรงเรียนได้ทำกรอบให้อย่างดีใช่ไหมครับครูไอนะครับ
ค่ะ
ถือว่าช่วยงานนะครับช่วยงานใช้อะไรก็ถือว่านะครับ ใช้ง่ายนะครับทำอะไรช่วยเหลือคุณครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการเรื่องการเรียนแล้วนะครับการช่วยงานคุณครูนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ชั้นป หนึ่งเด็กหญิงกฤชพรวรรณกุลนะคะ น้องแบมแบมของเรานะคะ
มอบรางวัลให้กับทางทำการตั้งใจเรียนหนังสือ แล้วก็มุ่งกัน
ครับแล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับเด็กหญิงแพรวาจองระหงนะครับ
ผมก็ได้เฮือน สมัยไก่ไอเรียนได้เฮือน ได้สิได้สิปันบุญ <laughs> กูยังว่ายังก็ไม่สู้สู้สู้มึงดอก สิปันบุญ มันคู่เขาเขาเทียบกันแล้วปัน
ปสี่เด็กชายฐานพัฒน์รัตนชัยนะคะ ชั้นป ห้า เด็กหญิงเนตรนภาจองระหง และชั้นป หก นะคะเด็กชายเจษฎาพรพลถนอมนะคะ อ่าขอเสียงปรบมือค่ะ
คนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นคนดีศรีอภัยดำรงธรรมนะครับประจำปีพุทธศักราช
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ
ค่ะ เรียกง่ายใช้คล่องไม่ทำหูตายนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการ มอบเกียรติบัตร นะคะ และของรางวัลสำหรับ การแข่งขันงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะเรียนฟังชื่อแล้วก็ไปยืนข้างครูดีมเลยดีไหมคะ อ๋อมาหาคุณครู สุภลักษณ์นะคะ อนุบาลสองเด็กหญิงนันรดาธรรมชัยทิพย์ อนุบาลสามเด็กชายปราชญาปราชญากัญญาวงศ์ป หนึ่งเด็กหญิงธัญพรผันผ่องป สองเด็กหญิงแพรวาจองละหง ป สามเด็กหญิงดวงกมลสายเมืองป สี่เด็กชายฐานพัฒน์รัตนชัยป ห้าเด็กหญิงเนตรนภาจองระหงป หกเด็กชายวรุพลพิราวงศ์อันนี้มอบรางวัลที่หนึ่งก่อนนะคะ ขอเป็นที่หนึ่งก่อน นะคะ
ครับลำดับที่หนึ่งนะครับที่จะเป็นคนมอบรางวัลนะครับก็คือท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ ท่าน ราชเดชเนตรปลื้มนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับมอบรางวัลให้กับลูกๆของพวกเราครับ
อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งประจำชั้นนะคะแต่ละห้องเรียนนะคะ นี่คือ นัก ศิลปะน้อยของเรานะคะ ลงสีได้เนียนละเอียดนะคะ อยู่ข้างในขอความร่วมมือ สงบสักเล็กน้อยนะคะลูก ถือไว้ถ่ายภาพด้วยเนาะ ขอบคุณสวยๆนะคะลูก ลำดับที่สองนะคะเรียนเตรียมตัวมารอที่คุณครูสุภลักษณ์นะคะเด็กชายวิทยวัฒน์ก้องเวหา เด็กหญิงณนิชาธรรมไตรทิพย์ เด็กหญิงยานิสาคำคุณคำ เด็กหญิงกมลลักษณ์ทัศมิตร เด็กหญิงจุฑารัตน์บุญสร้างเด็กชายอิทธิกรตุพิลาเด็กหญิงนิพาดาอาทิตย์ตั้ง เด็กชายสิระวีทองคำอันนี้คือที่สองนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ ถ้ามอบเสร็จก็ ให้ท่านประธานถ่ายภาพร่วมกับนักเรียนคนเก่งของเรานะคะ อันนี้คือ ตั้งขึ้นมาลูกยิ้มหวานๆนะคะ เราคือคนเก่ง ค่ะขอบคุณท่านประธานชัยเดชนะคะ ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญคุณพ่อสังเวียนจันทประสานนะคะเป็นผู้มอบรางวัล ลำดับที่สองนะคะของรายการแข่งขัน วาดภาพระบายสีใน งานเนื่องในวันเด็กแห่งชาตินะคะขอเรียนเชิญนะคะ ลำดับที่สองของห้องเรียนนะคะ มาแล้วนะคะขอบคุณครับด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณก่อนแล้วค่อยรับนะคะขอบคุณค่ะก่อนเลยนะคะ ขอบคุณก่อนแล้วค่อยรับค่ะ
อยู่ตรงกลางได้ไหมครับ
อืม คุณพ่อเรียนตรงกลางนะคะ ถ่ายภาพร่วมเป็นที่ระลึกนะคะ มองกล้องค่ะ เรียนยิ้มด้วยสิลูก อ่าขอขอบคุณนะคะคุณพ่อสังเวียนจันทรประสานนะคะอ่าต่อไปเป็นลำดับที่สองอ่ารองชนะเลิศลำดับที่สองนะคะเตรียมนักเรียนมาแล้วนะคะและขออนุญาตเรียนเชิญคุณ คุณพ่อสมชายคำสาวนะคะผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าวัดนะคะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะขอเรียนเชิญค่ะ อืม
เนี่ยปลูกท่าสี สีน่าสบายสีสีเก่ง เก่ง
อืมนะคะ อันนี้คือรางวัลลำดับที่สามนะคะ อืม เรียนยิ้มด้วยนะคะ แชร์ คือ <laughs> อันนี้ด้วยอ่ะปหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยขอเสียงหน่อยครับปหนึ่งอยู่ไหน ขอเสียงปหนึ่งหน่อยเร็วปหนึ่งพร้อมหรือยังปหนึ่งจะแสดงแล้วนะคะ อ่าลำดับต่อไป เป็นการแสดงของ
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
อืมปหนึ่ง
ด้วยชุดการแสดงของขอเสียงแน่ครับ
คุณครับ กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจ ให้กันนะครับเนาะ ซื้อเฟซพี่วิทย์ และก็ซื้อ ติด TikTok พี่วิทย์ YouTube พี่วิทย์ Channel ครับเนาะ ขอเปิดสปอนเซอร์ สามารถติดต่อได้เบอร์โทรนี้ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง ครับ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากทุกคนนะครับ ทุกทุกท่านครับ รับชมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ถูกถูกใจ ให้ได้เลยครับเด้อ สั้นมีแล้วครับเนาะสวัสดีครับ